โอเคจิต
วันนี้วันที่ 24 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2557 ขณะนี้อยู่ที่วัด บ้านค้อ อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ของหลวงปู่ จันยา หรือหลวงพ่อบุญทัน วันนี้มาทำบุญ มาทำบุญร่วมกับ ชาวบ้าน ดึงแม่นะดึงแม่ เปิดบ้าน เปิดป้าป้าให้ป้ากี่ขอบไม่ได้ป้าป้ากี่ขอบจ้ะ มาพี่ จ้า ไปกิน